ไปไม่ได้นะครับผม นี่ฮะการที่ช้างได้ช่วยควานก็ดีนะครับหญ้าเบานะครับสำหรับช้างนะครับ คนอาจจะว่าหนักนะครับสำหรับช้างนะครับ หอบหญ้ากินเองก็
ตอนเช้านะครับในบรรยากาศฝนตกนะครับ มาดูควานนะครับผม ควานพลายน้อยคุณกรณ์นะฮะ กินกล้วยหอมอยู่นะครับ ฝนตกอยู่นะครับดูควาน ความน่ารักของควานนะครับผม ก็อยู่กับช้างนะครับ ท่ามกลางฝนตกอยู่นะครับ พลายน้อยสุดหล่อนะครับผมนี่นะฮะ กับบรรยากาศวันนี้ฝนตกแต่เช้านะครับผม เนี่ย บรรยากาศ รอบๆที่ปางของเรานะครับผม โอ้คุณกรณ์เรานี่รักช้างจริงๆครับดูฮะฝนตกก็อยู่กับช้างเลยนะครับ นี่แหละความเป็นมาของควานช้างของเรานะครับผม นะครับ อยู่กับช้างได้ต้องมีใจรักช้างนะครับผม รักเป็นครอบครัวเดียวกันไปเลยนะครับ นี่ฮะ กินกล้วยนะครับวันนี้กล้วยหอมเยอะนะครับที่ปางเรา รู้สึกว่าจะสุกนะครับนี่
ไม่ใช่เอา
นะ
ที่เสียที่กัน
<laughs> นี่ก็จะหอบหญ้านะครับช่วยควานหอบหญ้าไปกินที่หลักนะครับผม เนื่องจากถนนเราแฉะนะครับ ใช้รถก็คงไปไม่ได้นะครับผม นี่ฮะการที่ช้างได้ช่วยควานก็ดีนะครับหญ้าเบานะครับสำหรับช้างนะครับ คนอาจจะว่าหนักนะครับสำหรับช้างนะครับ หอบหญ้ากินเองก็สบายมากนะครับผม นี่ฮะ สุดยอดไหมครับทุกคน ลื่นครับลื่น ถนนลื่นนะครับนี่ฮะ ฝนตกนะครับ นี่กินข้างบนนะครับผม โอ้เก่งมากนะครับดูครับ ฟังควานดีมากเลยนะครับ คุณกรณ์นะครับผู้ดูแล นี่ครับดูก่อน นี่ครับผม ในที่สุดก็มาอยู่ในโรงครับฝนตกหลบฝนนะฮะ พี่กรณ์นะครับผู้ดูแลนะครับ ประสบการณ์เยอะนะครับ สุดยอดควานช้างของเรานะครับผม ดูแลช้างงายาวนะครับผม นี่ เป็นไงบ้างคุณกรณ์เริ่มตกมันหรือยังนี่ เริ่มตกมันหรือยังครับนี่
ยัง
ยังเหรอ
เดือนหน้าเนี่ยน่าจะ
เดือนหน้านี่น่าจะตกเนาะ โอ้โหนะครับนี่ เดี๋ยวควานรอแป๊บหนึ่ง <laughs> เราก็ต้อง ไปนะฮะไม่ได้นะครับ ควานเขาจะปรับแล้วนะฮะ นี่ฮะโอ้อ้วนมากนะครับ หุ่นแบบนี้นะครับหน้าหนาวก็มีสิทธิ์ตกเยอะเลยนะครับ นี่นะบรรยากาศที่ป่าของเรา นะควาน โอ้ควานนี่ลงทุนขนาดนะครับเปียกหมดเลยนะฮะ
ใครมีน้ำอกน้ำใจซื้อเสื้อกันฝนนะครับ
เสื้อกระฝนให้เหรอครับ
ใครสนับสนุนนะครับ
เสื้อกระฝนให้ นี่ฮะควานช้างเราที่นี่ก็ สู้หมดนะฮะ นะครับเป็น4 ดอ 2,000
หลังช้างเราสู้ใจ ใครไม่มีอะไรให้ก็ยินดี
<laughs> โอ้โหพี่ควานกลับแล้วนะครับผม โอเคเราจะลากลับด้วยสุดหล่อพลายน้อยนะครับนี่ กินยังอร่อยนะครับผม เราก็ไม่อยากจะรบกวนมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ ฝนตกอยู่นะครับ